ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาพาเราดูน้ำตกเล็กๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปถึงน้ำตกทีลอซูดูน้ำตกเล็กๆก่อน สวยนะครับถึงเล็กก็สวย อยู่ในเส้นแม่น้ำแม่กลองนะครับ
กี่ขวดละคะ
เตรียมไว้คืนนี้คืนนี้
พอถึงเวลาไม่ได้เลยแต่ยังตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
เลยไม่ได้สักเพลงเลย
ครับตรงนี้จะเป็นท่าเรือนะครับ แต่ยังไม่ถึงน้ำตกทีลอซูนะครับ แค่ท่าเรือให้เราเดินขึ้นมาก่อน ล่องแพมาประมาณ18 กิโลนะครับ ก็4 ชั่วโมงนะเกือบ4 ชั่วโมงนะครับ3 ชั่วโมงกว่านี่ตอนนี้ก็จะมีการคนเรือขึ้นแล้วนะครับ ครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็ จะพามาชม น้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยคือน้ำตกทีลอซูนะครับ ใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวพอถึงที่เราก็จะรู้เองนะครับ วันนี้ช่อง MNUP ส่วนเนี่ยก็มีโอกาสได้พาทุกท่าน ที่ติดตามในช่องของผมนะครับผมชื่อมนัสจำปาเทศนะครับ เจ้าของสวนอินทผลัมที่อยู่ใกล้วัดทับกระดานนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับหน้ากล้องดูนิดนึงดูให้ดูทางเดินฮะประมาณกิโลครึ่ง ทางเดินแบบสบายๆนะครับ แค่อยู่ตรงนี้ก็ได้ยินเสียงนะครับเสียงน้ำตกดังมาก ใหญ่ไม่ใหญ่เดี๋ยวก็พอถึงที่เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นทางเดินแบบสบายๆ นะครับเดี๋ยวเอาเป็นช็อตๆนะครับ ครับ กระทางก็เดินสบายๆแบบนี้นะครับ อันนี้เรามาชมบรรยากาศนะครับทางเดินนะครับแบบชิลๆนะ สบายๆชมนกชมไม้ในกอพงกอไผ่นี่ฮะ กอไผ่นี่อายุ เยอะนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของป่า ครับตอนนี้ก็เดินมาครึ่งกิโลแล้วนะครับเหลืออีก1 กิโลเมตร ก็จะถึงน้ำตกทีลอซูแล้วนะครับก็พา เดินชมชิวๆนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับเสียงน้ำตกนี่ดังมาก
เมื่อกี้ฉันฮัลโหลฝรั่งด้วยนะ
ทางขึ้น เดินแต่ไม่ชันมากนะครับมีทางเดิน นี่เป็นสะพานปูนนะครับ อันนี้คือกล้วยป่านะครับ
ไม่ต้องกลัวนะคะ50-60ก็ยังมีผัวสายฝอได้อยู่นะคะ
ครับถึงแล้วครับน้ำตกทีลอซูนะครับเป็นไงบ้างครับ บรรยากาศรอบๆด้านนะครับ ฟังเสียงน้ำตกทีลอซูนะ มุมนี้จะใหญ่มากนะครับทีลอซูนะครับ เป็นไงบ้างครับน้ำตกทีลอซู สวยไหมครับ เพื่อนๆใน YouTube ทุกท่าน รบกวนดูให้จบทุกช็อตนะครับจะมีช็อตที่สวยๆอยู่ใน YouTube นะครับ เดี๋ยวแป๊บใกล้ๆเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ครับเป็นไงบ้างครับทีลอซูนะครับจะได้ยินเสียง วันนี้ MNUP ส่วนก็พามาเที่ยว ให้สะใจไปเลยนะครับน้ำตกทีลอซูคนก็มาเที่ยวกันเยอะนะครับ ว่าไงมินถ่ายรูปให้หน่อยมิน ถ่ายรูปให้ใส่ด้วย เรามองเห็นนะครับ แรงมาก
ถ้าตัวเองจะไปเล่นตรงไหนเราจะไปเฝ้ากับเขาไหม
ข้างบนนั่นแหละเดี๋ยวกันที่เดี๋ยวกัน
ฮะ
จะขึ้นไปได้มินไม่คอยอีก
ไม่ได้
มันย้อนแสงมันต้องมาแต่เช้าทีละสู
เดี๋ยวคุ้มลำบากแน่เลย
นะ ทีละสูนี้มันมาเที่ยวมันต้องมาแต่เช้า
โอ้พวกนั้นประชาชนละ เองจะไปเล่นน้ำเข้าไปเราจะไปเฝ้ากล้องไหม
ก็ได้เขายังไม่ไปกัน
ไปเล่นก่อนดิ เดี๋ยวเราถ่ายรูปให้
คนก็มีคนมาเล่นน้ำกัน เย็นฮะ น้ำไม่แรงปีนี้
เดินลงไปก็แห้ง
เล่นตรงนี้แหละ
เอามาเถอะนะ
ลงเลยมาถึงแล้วน้ำตก
นี้แล้วก็เล่นกันตรงนี้แหละ
เล่นตรงนี้แหละ แล้วมันอาจเป็นคดีขี้เกียจขึ้นไปเยอะ อุ้ยขอโทษ
วางก่อนวางก่อน
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ อย่าถ่ายวิดีโอให้กบ เอา มายืนตรงนี้กันมั่งก็ได้เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอให้สวยๆ ฮะ
นี่ดูอ่านป้ายก่อนว่าห้ามขึ้นข้างบนแล้ว
แล้วตัวเองมีอะไรเปียกกว่าเรา ไม่ถอดรองเท้าเรา ปีนี้น้ำน้อย น้อยปีที่ผมมา เด็กก็ไม่ได้ แต่ตอนนี้ยังเป็นวิดีโออยู่เป็นวิดีโออยู่เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวถ่ายภาพจริงให้เล่นไปก่อน มันยังเป็นวิดีโออยู่ เล่นไปก่อนเดี๋ยวพอจบช็อตก็ค่อยว่ากัน ดีไหม เย็นไหม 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 ถามว่าเย็นไหมไม่ได้ยินอีก เป็นไงบ้างครับน้ำตกทีลอซูเย็นไหมครับ ฝาก เพื่อนๆในช่อง YouTube นะครับฝากกดติดตามฝาก แชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่า ถ้าเพื่อนๆ ในช่อง YouTube ที่ติดตามในช่อง MNUP สวนอินทผลัมของเราเนี่ย ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้มาเล่นน้ำตกทีลอซูกันนะครับ รถชน สวนของเราเนี่ย ชื่อสวน MNUP สวนมานัดจำปาเทศนะครับอยู่ใกล้วัดทับกระดาน นะครับ ถ้าหากว่า ส่วนเราเนี่ยถ้าปีนี้ถ้าออกได้ผลผลิตก็จะเปิดอยู่ประมาณกลางเดือน กรกฎาคม 2567 นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวสวนก็แอดมินคือแชทมาได้นะครับ ก็จะมีเบอร์อยู่หน้าในหน้าสวนก็มีอะไรก็เนี่ยบางทีแชทมาได้เลยในเพจ Facebook นะชื่อมานัทจำปาเทศนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ